มาดูรถกระติกน้ำนะฮะ
ครับผม เรียนเสียงให้
โอ้ย
เสียงเหมือนรถไถ
ไฟติดข้างเดียว
อีกแล้วเหรอ
ครูอ่ะ
เห็นแล้วคันหูคันตา อยากจะไปเปิดอีกข้างหนึ่ง
ขัดหูขัดตา เข้ารางนี้
ก็เลยอยากได้ดี
อยากได้วีดอีก บอกสิให้เขาชักวีดให้โอ้ยโอ้ยเบิ้ลเครื่องว่ะเบิ้ลเครื่องว่ะ
Yeah.
เบิ้ลเครื่องว่ะเบิ้ลเครื่องว่ะ
40
โอ้ยเฮีย
42
อ๋อสับเปลี่ยน
404
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ก็ขอรอ
สวยงามครับพี่น้อง
คนไหนวะที่ร้านอ่ะ